บัตโตใส่ที่มีแผลที่แก้ม ตอนนี้เจ้าอยู่ที่นี่เองงั้นสินะ นี่การท้าทายผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างพวกเรา
คนที่ทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้ได้เป็นใครกันนะ
อย่าบอกนะว่าถ้าใช่แล้วมันทำไม ข้าน้อยจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเอง คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก็คือยูกิจิโร่ เอนิชิ และเขาเป็นน้องชายฮิมุระโทโมเอะภรรยาของข้าน้อยที่ต้องมาตายด้วยคำดาบของข้า
เฮ้ เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็น kenshin ทุกข์ทรมานขนาดนี้
บทสรุปได้มาถึงแล้ว เอาล่ะ ได้เวลาล้างแค้นกันสักที
ขาหัวไรครับโฮโลไลเสื้อโฮโลไล
เอ้ยมีคนโอ้ยดอกไม้ไฟ ไอ้ไฟนี่มันแค่ CG ไม่ร้อนหรอก
น้อยละถวย
ย่อ อย่าลากคนที่เกี่ยวข้องเข้ามายุ่งด้วย เจ็บใจสินะ ทรมานมากเลยใช่ไหมล่ะ
ยัย
ข้าเป็นเพียงคนเดียวที่รู้เรื่องทั้งหมดของพวกเจ้า ลงไปถึงเมืองขยะที่เจ้าสร้างขึ้นมา ไม่นะโฮละไลฉัน
เย้ตัวโกงรุมพระเอกเรียกว่าหมาหมู่แต่ถ้าพระเอกรุมเรียกว่ามิตรภาพ kenshin ไปเลยกูเจ็บ
อนาคตได้เริ่มต้นขึ้น ย่อ พร้อมกับพวกพ้องคนสำคัญ
ต่อให้ต้องฆ่า kenshin หรือฉันโทโมเอะก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก อย่าแบกโลกทั้งใบเอาไว้ตัวคนเดียวสิ
นี่ก็ถือเป็นงานของฉัน พี่ครับ เวลาชำระแค้นได้มาถึงแล้วนะ ย่อยืดย่อลุกขึ้นมาสิบาโตไซข้าน้อยจะเป็นคนหยุดเจ้าเอง ย่อ ซามูไรพเนจรปัจฉิมบท The Final